ผมกำลังจะเดินทางไปทำงานตอนนี้เวลาก็ จะหกโมงห้าสิบแล้ว ซึ่งผมจะต้องเดินทางจาก ที่พักผมเนี่ยไปที่ทำงานประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กิโล ซึ่งอาจจะใช้เวลาระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาทีนะ วันนี้วันเสาร์ด้วย รถไม่ค่อยติด นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำ vlog ให้ทุกคนได้ดูกัน ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมวิ่งงานหลักกับงานเสริมเนี่ยได้ กี่กิโล นะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการได้เห็นกันก็เดี๋ยวผมจะ reset trip หน้ารถแล้วกัน นะฮะ ตอนนี้มันหาว่าผมโกหกนะครับ หกโมงห้าสิบแล้ว ผมจะ reset ระยะการเดินทางตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสาม กิโล ผมจะ reset reset เป็นศูนย์ แล้วผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น trip A เหมือนกัน มาดูกันว่าวันในหนึ่งวันเนี่ยผมจะวิ่งได้ทั้งหมดกี่กิโล นะครับ นะ จัดไป ฟืบ แล้วก็เราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้ว บ๊ายบาย เจอกันระหว่างทางจะมีอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันละกันนะครับบ๊ายบาย ง่วงมาก ตอนนี้เราก็วิ่งมา สิบแปด กิโลแล้ว ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสาม ไปกันต่อ จะมา เปิด part ของงานเสริมต่อนะครับ ตอนนี้รถอยู่ที่ เลขไมล์อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสาม กิโล คือผมรวมแบบที่ผมไป ขี่วนๆมาแล้ว คือวนๆไปหาข้าวกินนะ เออ เดี๋ยว สิบเอ็ดจุดสาม กิโลจริงหรือเปล่า แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะจบกันที่เลขไมล์เท่าไหร่ ตอนนี้นั่นแหละ เดี๋ยวจะหาว่าผมซุยนะครับ นี่ สามสิบเอ็ดจุดสาม กิโล โอเค เดี๋ยวจะไปลุ้นกันว่าจะ วิ่งไปทั้งหมดเท่าไหร่ Let's go นี่ผมมารอรับแฟนที่เซ็นทรัลบางนาที่ไม่ใช่ ตอนนี้ผมมารอรับแฟนที่ เซ็นทรัลบางนาที่ติดกับเมกาบางนานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่ เมกาบางนา และนี่คือเซ็นทรัลบางนา ก็มันจะอยู่ติดติดกันคนละเซ็นทรัลกันนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิ่งไปทั้งหมดกี่กิโล แต่ ยังไม่รวมระยะทางที่จะต้องกลับห้องอีกประมาณ ห้าจุดสอง กิโล เดี๋ยวผมจะ insert ภาพไปดู นะ ก็รวมๆแล้ววันนี้ทรหดจริงเรื่องงานตอน ห้าโมงเย็นแล้วก็อัดต่อเลยนะครับ ไม่รอช้าไม่ได้เข้าบ้านไปหาน้องมาที่มีนบุรี ก็มาดูกันว่าเลขไมล์เราจะอยู่เท่าไหร่ นะ โอเค มาดูกัน หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโล ซึ่งตั้งแต่เช้านะครับ มันก็คิดดูแล้วกันว่าโหดขนาดไหน แต่ว่าไม่ได้วิ่งอย่างนี้ทุกวันนะครับ บางทีก็ออกทุ่มทุกวันนะครับ บางทีก็ออกทุ่มนึงบ้าง บางทีก็ออกหกโมงบ้างนะครับ ทำอย่างเงี้ยทุกวันเนี่ยมันทำให้ร่างกายเรามันล้าด้วยนะ ก็ถามว่าผมมีวันหยุดไหม มีวันหยุดวันอาทิตย์ แต่ว่าวันอาทิตย์ผมก็ต้องวิ่งงานเสริมเข้าไปอีก ซึ่งเดือนนึงก็หยุดได้ที่ใช้คำว่าพักจริงๆก็วันสองวัน ต่อเดือนนะ <laughs> งานที่จะหนักอยู่ โอเค ก็ไม่เป็นไร ชีวิตยังต้องสู้ต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม เดือน แล้วก็จะย้ายถิ่นฐานละ ต้องสู้อีกหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าตั้งมันจะพังก่อนหรือเปล่า โอเค บ่นอะไรเยอะแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตอนทางรวมทั้งหมดที่วิ่งไปวันเนี้ย โลนะครับ โอเค เอาเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ก็อัปเดตต่อจากเมื่อวานนะที่ระยะทางรวมทั้งหมดที่วิ่งไปเนี่ยกี่กิโลใช่ไหมผมจะ insert ภาพไปดูฟึบ แล้วถ้าถามผมว่าทำไมมันถึง <coughs> เยอะขนาดนี้ต่อหนึ่งวัน จริงๆมันไม่ได้เป็น loop แบบนี้ทุกวันหรอกครับ ถ้าเป็น loop แบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวพอดี ก็เข้าเดือนที่เก้าแล้วนะครับที่อยู่กทมมานะครับ กับเงินเดือนที่มันน้อยกว่าภาระงาน ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงบวมขึ้นนะครับ ก็ทำงานหนักก็ต้องกินเยอะขึ้น แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มลดแหละ เพราะมันเริ่มอ้วนหนักเกินไปละครับ ไม่เป็นไร ลดได้ ให้ทุกคนติดตามคลิปแล้วเร็วๆนี้คลิปมันอาจจะออกอาจจะ on air ออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมว่างตัดก็เออขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามกัน บ๊ายบาย